อ่ารุ่นต่อไปจะเป็น
และตามครับอำพลดีเจริญชัยกุลครับเจเอมครับนี่มาแล้วครับและเดินไปอีกหนึ่งคันครับเจ็ดสิบสี่ครับธัญพงศ์สุขเจริญครับช่างคัดระยองครับนี่ฝีไม้ได้มือสุดยอดและเลยไปอีกนิดไปถึงเบอร์สิบห้านะครับ เบอร์สิบห้านี่เป็นธนพัฒน์ธานีครับหรือน้องน้ำจากนครนายกครับจากเล็กเฮดดีช่างติ๊กเขาชะโอย เลยไปอีกนิดเดียวครับ เก้าแปดหนึ่งครับแม่เพิ่งจะเห็นหน้าค่าตาครับโอ้ยไอ้หนุ่มรูปงามทศพลทรงหมู่จากอโยธยาครับเล็กเฮดดีช่างติ๊กเขาจะโอย ไปอีกนิดเดียวไปเจอเบอร์สี่สิบเอ็ดวัชระชนมูลจากซุปเปอร์เอฟครับ นี่แล้วเดินไปอีกหน่อยเดียวครับนี่แรงๆหัวตะกุลเลยทีเดียวเก้าสิบเจ็ดครับเก้าสิบเจ็ดนวพลเอกอ้นช่างอามบ้านแดง และก็ตามไปด้วยเบอร์แปดสิบสามมาแล้วอัมธราวุฒิจากป่าแดงด้วงอุไร นี่แหละครับปานไปเห็นกันง่ายๆเลยนะครับและตามไปด้วยเบอร์ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าโจ้นฤเบศครับ ลงกึ่งเดี่ยงครับซอยเก้า แล้วไปที่หนึ่งสามของครับสุภชัยผักเครือครับ หนึ่งสามห้าทีบาช็อปครับ เลยไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวครับ สี่สิบแปดครับเลียวศิลเศษครับศิริกรนวคุณจับลุงฟรีทุเรียนเชื่อม ไปอีกนิดเจอไปที่ตองสามครับตองสามนี่รัฐพลกุลบางจากกระพงเทเลอร์ ใครยังไม่มีชื่อเอ่ยเพราะว่าตะกี้มันดับไปนะครับ หมดแล้วเจ็ดสิบสี่อีกหนึ่งคันนะครับเจ็ดสิบสี่มีอีกหนึ่งคันครับทศพลไหมทองจากช่างเกียร์ครับ เทวินเทวันครับ นี่วันนี้ช่างเกียร์เทวันก็มาด้วยและอีกหนึ่งคันครับเข็นเข้ามาแล้วรอเข็นรอเข็นหนึ่งแปดครับ ป้ายสตาร์ทขึ้นแล้วครับ engine start ครับรุ่นนี้ทำการแข่งขันกันห้ารอบสนามครับห้ารอบสนาม
อันดับที่หนึ่งนี่มี สว่านสวยๆจากโอซุกะ
โอซุกะ
โอ้โห สองสามเป็นล้อจากเอตตอง
ที่ เราสายไปให้ผู้ชมที่บ้านได้ชมกันด้วยนะครับเพราะว่าในรุ่นนี้ชิงเงินแสนครับชิงเงินแสน แรงที่สุด
โอเพ่นยังไงโอเพ่น โอ้โหแรงจริงๆครับไปดูรัตพงศ์กุลบางครับจักรพลเทเลอร์ ผมไม่แน่ใจว่าอ้ำปาจีนรุ่นนี้ใช้รถใครเอ่ยเพราะจักรพงศ์ทำรถสองจังหวะครับอ๋อมีสี่จังหวะด้วย โอ้โห
สอ
หมายเลขหมาย
สอเอแห่งพงตาเอี่ยมมาแล้วครับผู้ช่วยว่ามาแล้วเสียโตเสียไตเอ้ยเสียต๋องครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับ
เราต้องไปดูกันเล็กเฮดดีช่างติ๊กเขาชโอยไม่ว่าจะเป็นธนพัฒน์ธารีหรือทศพลทรงโมเด็ดแน่นอนครับ แล้วก็ตายวีรชัยนี่อยู่คัดหน้าวันนี้เหิมเกิมแบกแม่มโอเพ่นเลยให้มันรู้เรื่องกันเลย เด็กไหม แปดสิบสามธนาวุฒิอินทิพย์โอ้โหใช้รถของใคร ใช้รถของใคร ยังไม่แน่ใจ ป๋าแดงด้วงอุไรโอ้โห สุดจริง สุดจริงๆจับตาดูหนึ่งสามสอง จากหนึ่งสามห้าชีบาช็อปพร้อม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 แล้ว
แล้วมาเจอเก้าแปดหนึ่งระวังนะทศพลทรงหมู่นะ เอาแล้วไปแล้วธัญพงศ์สุขเจริญดีดตัวออกไปก่อนแล้ว
โอ้โหหนึ่งแปดกูตะการทั้งทองโอ้โหตะการเฮ้ยขาอย่าหลุดพักเท้าเว้ยเสียววุ้ยเสียววุ้ยมากันแล้วครับเนี่ยธัญพงศ์สุขเจริญคัดระยองน้ำดื่มเอนจอยมาแล้วขึ้นไปแล้วโอ้โห ตามไปด้วยอำพลดีเจริญชัยกุลครับเจแอมตะเพนวงล้อโยโกอันดับที่สามอัมธนาวุฒิครับอันดับที่สี่โจ้นฤเบศแก่นจันทร์ว้าวมายังไงโจ้แล้วก็โจ้โอ้โหโจ้ทำได้ดีด้วยโรงกลึงเดี่ยวซอยเก้าโอ้โหมายังไงครับมายังไงสวยสดงดงามจริงๆนี่โอ้โหใคร โอ้โห อย่าบอกก็ทศพลทรงหมู่นะเก้าแปดหนึ่ง นี่ ยังไงเล็กเฮดดีช่างติ๊กเขาชอยธนพัฒน์ธารีจอดแล้วหนึ่งคันโอ้โหยังไงครับเล็กเฮดดีช่างติ๊กเขาชอยจอดมาแล้วหนึ่งมากันแล้วครับนี่น้ำหนึ่งเป็นชอยไปกันแล้วครับธัญพงศ์สุขเจริญครับโอ้โหสวยงามตามด้วยอัมพลครับที่สามสุพัฒนชัยผักเครืออันดับที่ สี่นฤเบศแก่นจันทร์ครับนวพลเอกอ้นอ้ำแล้วก็โอ้โหศิลเศษ ยังไงเจ็ดสิบสี่คันหนึ่งด้วยโอ้โหใส่กันนู่นโอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
มาฮะ
โอ้ธนาวุฒิอินทิพย์ล้มอยู่นู่นเลียวศิริเศษก็จอดอยู่นี่โอ้โหหัวจะปวด เก้าแปดเจ็ดเป็นตายวีระชัยวีระชัยชัยรัตน์ไหนล่ะ
โอ้โหเสียหลายคันเลยน้ำนครนายกก็เสีย
เสียแล้วก็ล้มอยู่นู่นอ้ำธนาวุฒิแล้วก็มีเลียวศิรเศษ
อ๋อทศพลสมูหายไปด้วย
เดี๋ยวยังมองหาทศเนี่ยไปหายตรงไหนเนี่ย นี่ฮะธัญพงศ์ขึ้นไปแล้วครับผู้ชมครับบังลมคันละสามสี่แสนอันดับที่สองนะแซมไร้กาด เจ เอ็ม ตะเพน นะแซมไร้กาดวงล้อโยโก แล้วก็เจ้าเต้ย โจแล้วก็โจนรเบศแกนจันทร์โอ้โห นวพลเอกอ้น อ้ำปาจีน
นวพลเอกอ้นแล้วก็อัมปาจีนนะ
เอ้ย เฮ้ยทศพลอยู่ไหนวะ เจ็ดสิบสี่คันนี้เป็นใคร
ทศพลไหมทอง
โอ้โหไฟทอร์นาโด อ้าว หายกันหมดเลย ไอ้เบอร์สิบแปดกูโซ่หลุดอยู่นู่น
อ๋อ
โอ้โหฝั่งนี้ก็ธนพัฒน์ธารีครับเสียของครับ เรียบร้อย อีช้อยเก็บฉากครับ ไปดูกลุ่มนำกันต่อเลยครับมั่นใจล่ะครับ
มาอีสามคันนี่ติดติดกันมาเลยแหละ อีสาอาสี่ห้าหกนี่แหละ อันดับที่หนึ่งไม่ต้องพูดถึงเต้ยเต้ยคืนมาอยู่อันดับที่สองแล้วเต้ย สุพัฒนชัยพักเครือหนึ่งสามสองขึ้นมาอยู่อันดับที่สองแล้ว จากหนึ่งหนึ่งสามห้าทีบาชอบครับ แต่ธัญพงศ์สุขเจริญนั้นช่างพัดระยอง ในสุดการความมันแบบนี้นะครับลดราคาแพงๆมาปรับแต่งแข่งกันสี่ห้าแสนเลยทีเดียว แล้วชิงรางวัลหนึ่งแสนบาทครับ
โอ้โหผู้นำทำได้สวยธัญพงศ์สุขเจริญมุนินกาลาดคัดระยองครับโอ้โห
ไปทิ้งยาวเลยทีเดียวทิ้งเต้ยด้วย
สุดจริงๆครับเสียวครับ
ครับแล้วเต้ยก็ทิ้งที่สามด้วย
โอ้โหหนึ่งกับสองนี่
ทิ้งอัมพลดีเจริญชัยกุล
โอ้โหยืดออกมาเลยครับแทบจะสุดทางตรงเลยครับมาแรงจริงครับมุนินกาลาดคัดระยอง เอาแล้วเจ้าเต้ยบวกเวลาแล้ว แม่ทรงรถมันเหมือนเอกน้ำลึกเลยเนี่ยทศพลทรงหมู่เดินอยู่เนี่ย
เป็นไรไม่รู้ไม่ได้แข่งซะแล้ว
โอ้ที่สามเป็นอัมพลครับเอาแล้วที่สี่ทำได้ดีนะว่าพลเอกอ้นที่ห้าอัมปาจิต ที่หกนรเบศแก่นจันทร์ลงกึ่งเดียวซอยเก้า โอ้โหทำได้ดี
บายเหลืออีกหนึ่งรอบสนามครับอีกหนึ่งรอบสนาม
ซุปเปอร์ครับต่ำกว่าโนวิดเอารถเข้า gate start Super Cub ต่ำกว่าโนวิดเอารถเข้า gate start
เอาแล้วไอ้อ้ำท่อออกข้างแล้ว อ้ำท่อออกข้างมาแล้วอ้ำเล็ก รัตพลกุลบางท่อไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว รอบสุดท้าย
มากันแล้วเจ้าเต้ยบวกเวลาดีซะด้วยยังไงครับ
เฮ้ยยังยัง
ไปถึงรอบสุดท้องน้องสุดท้ายกันซะแล้ว โอ้โหใช่ไหม ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวรู้กันเอากันแล้วมากันแล้วและธัญพงศ์สุขเจริญเข้าเซ็ต
อันดับ เป็นชัยเจ็ดสิบสี่หนึ่งสามสอง
ชัย
เข้าไปแล้ว
โอ้โห
เต้ยอยู่อันดับที่สองครับ
ที่สองครับ
อันดับที่สามอัมพลไหม อัมพลตองหนึ่งครับ อัมพลดีเจริญชัยกุล
มาได้ดีครับนะแซมไร้กาดครับเจแอม ตะเพนนะแซมวงล้อโยโกที่สี่ครับ
อ้าวตาม ตามมาด้วยตองสามครับ
อ้ามปาจีน
อ้าวและตามมาด้วยนวพลเอกอ้นครับ
นวพลเอกอ้นเนี่ยเบอร์ประจำตัวคือเจ็ดหนึ่งหนึ่งแต่เบอร์รถไม่รู้เบอร์อะไร แล้วก็ตามไปด้วยที่หกโชนฤเบศแก่นจันทร์ก็ต้องเป็นเบอร์สองเก้าเบอร์ประจำตัว นะครับ นวพลเนี่ยเจ็ดหนึ่งหนึ่งแต่รถที่เอาลงไปขี่เดี๋ยวดูอีกทีว่าเบอร์อะไร แล้วก็ รุ่นนี้แจกห้ารางวัลนะครับ รุ่นนี้เรียนเชิญท่านตัวแทนจากโอซุกะครับเรียนเชิญบนเวที เพราะอันดับที่หนึ่งนั้น เป็นสวานชั้นเยี่ยมจากโอซุกะอันดับสองอันดับสามเป็นวงล้อจากเอสตอง และก็อันดับเจ็ดไปอยู่ที่คันนี้เก้าแปดเจ็ดครับตายวีรชัย ส่งผลได้เลยครับเช็ครอบครับ